แบบฝึกหัดข้อต่อมานะครับก็คือข้อ เจ็ด นะครับเขาบอกว่าให้คำนวณความเข้มข้นนะครับ molality molarity และเศษส่วนโมลของแอมโมเนียนะครับโดยเขากำหนดว่าสารละลายมีความเข้มข้น แปดเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักกำหนดความหนาแน่นของสารละลายมาให้ด้วยดังนั้นโจทย์กำหนดสิ่งนี้มาให้ซึ่งอันนี้เปอร์เซ็นต์ weight by weight นะครับเขาให้มาแค่นี้โดยที่ว่าเราจะต้องตีความให้ได้ว่าไอ้ แปดเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักเนี่ยเราสามารถพิจารณาได้อย่างไรทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมองนะครับก็คือเราจะมีสารในลักษณะที่ว่าสารจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ก็คือมีสาร A เป็นตัวถูกละลายสาร B เป็นตัวทำละลายและสารละลายของเราจะเกิดจากการที่มี A นะครับรวมกับ B อยู่ตามนี้นะดังนั้นจากตรงที่เป็นเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักไอ้ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะสามารถเอานิยามมาพิจารณาได้ก็คือเราจะพูดว่าสารละลายนะครับหนึ่งร้อยกรัมจะมีตัวถูกละลายอยู่เท่าไหร่อยู่แปดกรัมโอเคใช่ไหมตรงนี้คือนิยามก็คือแปดกรัมของตัวถูกละลายเทียบกับสารละลายนะครับหนึ่งร้อยกรัมแล้วคูณร้อยจะได้ตรงนี้พอดีนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาแยกออกมาก็คือในกรณีที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ตัวถูกละลายเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบของ A ถูกไหมครับสิ่งที่เราจะต้องหานะครับสูตรแรกเลยก็คือ molarity molarity ตัว M ตัวนี้ก็คือมวลของตัวถูกอ่าผมเขียนย่อๆแล้วนะของตัวถูกละลายส่วนด้วยอ่าตรงนี้ไม่ใช่มวลต้องเป็นโมลโมลของตัวถูกละลายหารด้วยมวลตัวทำละลายหน่วยเป็นกิโลกรัมถูกไหมเพราะฉะนั้นความเข้มข้นแรกเราจะต้องหาโมลของตัวถูกละลายออกมาให้ได้ก่อนซึ่งตัวถูกละลายในที่นี้เรามีอยู่ตรงนี้ก็คือแปดกรัมแปดกรัมสามารถพิจารณาเป็นโมลได้ก็คือเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าโมลตัวถูกละลายเท่ากับแปดกรัมหารด้วย molar mass molar mass ของตัวนี้ เอ็น เอช สาม เราก็จะได้ว่า molar mass คือสิบเจ็ดกรัมต่อโมลเพราะฉะนั้นหน่วยตรงนี้กรัมกับกรัมตัดกันจะได้คำตอบออกมามีค่าเป็น ศูนย์จุด สี่เจ็ด โมล อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามีคำตอบที่จะเอาไปใส่ได้แล้วในส่วนแรกก็คือตรงนี้ โอเคนะ ต่อมา มวลของตัวทำละลาย มวลของตัวทำละลายเราจะต้องพิจารณาให้ได้ว่า ถ้าจากสารละลายหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ มันเป็นของ A กับ B ถูกไหม เรามี A ไปแล้ว แปด กรัม เพราะฉะนั้น B ก็จะเหลือเท่าไหร่ เก้าสิบสอง กรัม B อันนี้จะเป็นตัว ทำละลาย เพราะฉะนั้นตัวทำละลายเราก็จะได้ว่าโมล ตัวทำละลาย จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบสอง กรัม หารด้วย เท่าไหร่เอ่ย ตัวทำละลายของเราเป็น น้ำ เพราะฉะนั้นน้ำก็คือ สิบแปด กรัม ต่อโมล อ่าตัดหน่วย ฟึบฟึบก็จะได้ ตัวนี้ออกมา น้ำจะมีทั้งหมด ห้าจุด หนึ่งหนึ่ง โมล อ่ะโอเค เรามีโมลของน้ำแล้ว แต่ถ้าเราพิจารณาข้อมูลนะครับ ตรงที่เป็นความเข้มข้น ที่เป็น molarity เนี่ย ตัวนี้ เราจะใช้ สูตรก็คือด้านล่างเป็นมวลของตัวทำละลาย เราจะเห็นว่าเราจะต้องเอา เก้าสิบสอง มาใช้ ส่วนตรงนี้ก็จะเอาเป็นตัวตั้งนะครับ ดังนั้นเราจะได้ความเข้มข้นแรกนะครับ ออกมาก่อนเลยนะครับ ความเข้มข้น molarity ก็จะได้ว่า M จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด โมล ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย เก้าสิบสอง หารด้วย หนึ่งพัน ต้องเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ข้างล่างเป็นกิโลกรัมแล้ว คำตอบที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง โมลแล้ว อันนี้เป็นคำตอบ อันแรกได้เรียบร้อยแล้ว คำตอบอันแรกได้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปหา molarity นะครับ molarity เราก็ไปดูในสไลด์หน้าถัดไปแล้วกันนะครับ molarity ตัว M นะครับ มันคืออะไรเอ่ย มันคือโมล ส่วนด้วย ปริมาตร V สารละลาย โมลจะต้องเป็นโมลของ ตัว ถูกละลาย โมลของตัวถูกละลายในที่นี้ก็จะต้องเป็นขององค์ประกอบ A เมื่อกี้นี้ที่เราเพิ่งหาไปถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแทนค่าทุกอย่างเข้าไปตรงนี้ นะครับ โมลของตัวถูกละลายก็คือจะเป็น ศูนย์จุด สี่เจ็ด โมล อันนี้เราทราบมาจากหน้าเมื่อกี้นี้ย้อนกลับไปดูนะ ก็คือตรงส่วนตรงนี้ ศูนย์จุดสี่เจ็ด โมลนะครับ เราทราบเรียบร้อยแล้ว ต่อมาสิ่งที่เราจะต้องหาคือปริมาตรของสารละลาย ปริมาตรของสารละลายเนี่ยเรารู้ว่าเมื่อกี้นี้จากนิยามเนี่ยปริมาตรของสารละลาย เรามีสารละลายอยู่จำนวนเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อย กรัม ถูกไหมหนึ่งร้อยกรัมจะต้องเปลี่ยนไปเป็นปริมาตร จะเปลี่ยนได้อย่างไร ก็ต้องอาศัยความหนาแน่น D เท่ากับ M ส่วน V เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทราบโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ D มา แล้ว V เราทราบ เราทราบไหมไม่ทราบ เราเราจะต้องหา V เราทราบตัวไหนเอ่ย เราทราบตัว M ดังนั้นเราจะได้ว่า V จะเท่ากับ M ส่วน V มวลเป็น หนึ่งร้อย กรัม ส่วนด้วย ตรงนี้ต้องเป็นความหนาแน่นขออภัยครับ เป็น D ต้องหารด้วยเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดเก้าหกห้าหนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร อ่าเพราะฉะนั้นตัดหน่วยกรัมกับกรัมตัดไปจะได้ออกมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะได้ว่า V จะมีค่าเป็น หนึ่งศูนย์สามจุดหกสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราทราบอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนเป็นลิตรก็คือหารพัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้นะ ไปแทนบริเวณด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์สามจุดหกสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร หารด้วย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อลิตร ดังนั้นหน่วยตรงนี้ตัดกันข้างล่างเหลือลิตร ข้างบนเหลือโมล จะได้คำตอบออกมาเป็นโมลาร์ โมลาร์ในที่นี้เราก็จะได้ออกมาว่าเป็น สี่จุดห้าสาม โมลาร์ โอเคนะ แนวคิดประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้พอเราได้โมลาริตี้เรียบร้อยแล้ว เศษส่วนโมลนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปพิจารณาในสไลด์หน้าถัดไปแล้วกัน เศษส่วนโมล ตัวนี้เรามีตัวนี้เป็นองค์ประกอบก็คือ A และก็มี B คือน้ำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาให้หาเศษส่วนโมลของ เอ็น เอช สาม เพราะฉะนั้น เอ็กซ์ เอ จะเท่ากับโมลของ A หารด้วยโมลรวม โมลรวมเราก็ย้อนกลับไปสไลด์หน้าแรก เดี๋ยวเราจะมีโมล A แล้วก็โมล B โมล A คือเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสี่เจ็ด โมล นะครับ ส่วนโมล B เป็นโมลที่เป็นของตัวทำละลายก็คือ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง โมล ดังนั้นเราเอาสองค่านี้มารวมกันเราจะได้เป็นโมลรวม โมลรวมจะเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ห้าจุดห้าแปด โมล อ่ะโอเคนะตามนี้ เพราะฉะนั้นเรามีข้อมูลครบถ้วนแล้วเรามีโมล A ที่จะเอาไปใช้คือค่านี้ แล้วก็มีโมลรวมคือค่านี้ ดังนั้นเมื่อแทนค่าก็จะได้ว่า ศูนย์จุดสี่เจ็ด โมล หารด้วย ข้างล่าง ห้าจุดห้าแปด โมล จะได้คำตอบออกมาก็คือ ศูนย์จุดสี่แปดสอง อ่ะโอเค เรียบร้อย อันนี้คือคำตอบนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็ถ้าเราฝึกเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ทำได้แน่นอนไม่ยาก